ตรงกลางเนี่ยมันเลยอุเบกขานะครับให้รู้ไว้ เห็นไหมฮะ เลยคำว่าอุเบกขาไปแล้ว ถ้าขีดเส้นอุเบกขานะครับ ขีดเส้นอุเบกขา อุเบกขามันสูงสุดแค่นี้ เลยอุเบกขา อุเบกขาเนี่ย ที่ลุงบอกว่าเป็นอะไรครับ อนาคามี นั่นอุเบกขา ตรงกับอุเบกขานะครับ ถ้าพูดถึงใจใจก็เป็นกลางนี่นะครับ เนี่ยนะนี่คือโลกใบนี้นะ แค่นี้ก็เป็นโลกใบนี้แล้วครับ เป็นโลกีวิสัยนะ มันโลกีวิสัยนี้มันก็มีชั่วกับดีมีสองด้านนะครับ โลกี วิสัย ข้างบนก็เป็นโลกุตนะครับ ถ้าพูดโลกีก็ต้องพูดโลกุตนะครับ ใช่ไหม ถ้าพูดโลกีต้องโลกุตสองคำนี้มันจะ ทำให้เรามองเห็น มนุษย์ไปถึงโลกุตได้ ก็ต้องปัญญาวิมุตติอย่างเดียวนะครับ ปัญญาวิมุตติอย่างเดียวนะครับ ปัญญาวิมุตติอย่างเดียว ที่จะไปถึงโลกุตได้ ปัญญาวิมุตติแปลว่าหลุดพ้น หลุด เลยโลกีวิสัย หลุดเลย31ภพภูมิสมบูรณ์และบริบูรณ์ เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญ์โดยภาษามันด้วยได้แค่นี้ครับท่าน